สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆวันนี้นะคะแอนจะชวนมาทำแกงจืดเต้าหู้หมูสับ แกงจืดเต้าหู้หมูสับของแอนเนี่ยแอนก็จะใส่เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองค่ะ จะทานเป็นเกาเหลาก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นข้าวต้มก็ได้เหมือนกัน เริ่มแรกเลยนะคะก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ รากผักชีก็ใช้ประมาณสัก3รากนะบุบนิดๆ แล้วก็หอมค่ะ หัวหอมนะ ทุบนิดทุบนิดๆก็ได้ค่ะ ประมาณสัก3หัว แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลยเพราะว่าแครอทเนี่ยเขาจะสุกยากหน่อย ดังนั้นเราจะใส่ไปก่อน พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ หมูบดนะคะแอนก็จะหมักด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปั้นเป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็กตามชอบเลยค่ะ แกงจืดแบบนี้แอนจะทำเป็นมื้อเช้าที่แบบเร่งรีบได้เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นหม้อเล็กๆมันสุกเร็วค่ะ ก็จะทำแกงจืดสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นผัดผัก หรือว่าจะทำเป็นแกงเผ็ดอีกอย่างหนึ่ง แค่นี้ แล้วก็มีไข่ต้ม หรือไข่เจียว หรือไข่ดาวนะคะ ก็เป็นมื้อเช้าแบบ ง่ายๆ ที่ใช้เวลาไม่นาน พอเราใส่หมูบดหมดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราปรุงรสค่ะ ปรุงรสแอนก็จะใช้เป็นเกลือป่นนะคะ รสเค็มแอนจะนำด้วยเกลือป่น แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อย เพื่อช่วยแบบไม่ให้ออกมาเค็มมากเกินไปเนาะ ให้มันมีดึงรสเค็มหน่อย แล้วก็ชิมดูนะคะ ว่าเขาเค็มหรือยัง แกงจืดแอนชอบใส่ตั้งฉ่ายลงไปด้วยค่ะ ตั้งฉ่ายมันทำให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าใครมีก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ พวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแกงจืดนะคะ ใส่ลงไปอร่อยดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวแอนใช้เป็นซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์นะคะ สำหรับแกงจืด แต่ถ้าเป็นพวกผัดผักนะคะแอนก็จะใช้เป็นซีอิ๊วฝาเขียว นี่เลยที่แอนชอบมากนะคะ ชอบใส่ลงไปจะเป็นเต้าหู้หลอดแบบนี้ค่ะ เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองค่ะ ก็จะสลับกันระหว่างเต้าหู้ถั่วเหลืองกับเต้าหู้ไข่ หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อย พอเวลาเขาลงไปในหม้อแล้วเขาจะได้ไม่ต้องแหลกมากนะคะ ถ้าแหลกเดี๋ยวจะดูไม่น่าทาน เห็นไหมน้ำแกงจืดก็ใสแล้วค่ะ เวลาแกงจืดนะคะ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ให้ใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน หรือถ้าใครที่แบบมันปรับยากเว้ยมันใช้เวลานานเหลือเกินกว่าจะเดือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ไฟแรงได้ แต่พอเขาเดือดแล้วให้เพื่อนๆปรับลดเป็นไฟกลางนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเดือดพล่าน ถ้าแกงจืดเดือดพล่านออกมาน้ำจะขุ่นไม่ใส แกงจืดที่น่าอร่อยแล้วก็น่าทาน น้ำซุปเขาจะต้องใสค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหม จากนั้นนะคะเราก็เอาใบขึ้นช่ายค่ะ ใส่รองข้างใต้ไว้เนาะ แล้วก็ตักน้ำซุปร้อนๆนะคะราดลงไปค่ะ ใครมีผักกาดหอมนะคะ ก็เด็ดแล้วก็ใส่ลงไปได้ก็ทานเป็นเกาเหลาได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะใส่แบบเลือดหมู ใช้เป็นเลือดหมูที่เป็นหลอดๆก็ได้นะคะ เอามาหั่นแล้วก็ใส่ลงไปก็จะกลายเป็นต้มเลือดหมูไปได้อีก หรือใครมีตับนะคะ หั่น แต่ตับเนี่ยเวลาหั่นแล้วก็ใส่ลงไปแล้วทานเลย มันจะอร่อยกว่าที่เราแบบว่าจะใส่ลงไปนานๆแช่ลงไว้นานๆในหม้อต้มอะค่ะ มันจะแข็งนะ ตับนี่ควรจะแบบว่าใส่ลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตักขึ้นเลย มันก็จะทำให้เนื้อตับนั้นนุ่ม แล้วก็น้ำซุปก็มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น หอมหวานน่าทานเลยค่ะ ถ้ามีตับเป็นส่วนผสมนะ แต่น้ำต้องเดือดนะ ถ้าเราจะใส่ตับลงไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออกมาคาว เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงจืดเต้าหู้หมูสับแบบง่ายๆ ในวันที่ฝนตกหรือวันที่อากาศเย็นๆ หรือว่าใช้เป็นแบบเครื่องเคียงนะ เรามีของจืดแล้ว เรามีของเผ็ดแล้วเราอยากจะมีแบบน้ำซุปไว้ซดน้ำนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ทำได้อีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลองทำดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำได้ไม่ยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่แอนทำนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำอาหารนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ